สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับ5คู่ครับในคืนวันพุธที่ 30 เมษายนครับวันสิ้นเดือนเมษาพอดีก็มาดูเกมแรกครับเป็นลีกของนอร์เวย์นะครับไวกิ้งจะพบกับฮักเกซุนครับไวกิ้งถือว่าผลงานดีมากๆนะครับเล่นมา 5 เกมแรกเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับขณะที่ฮักเกซุนครับเป็นอันดับรั้งท้ายของตารางนะครับเกมนี้ไวกิ้ง 5 เกมหลังสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับก็ถือว่าร้อนแรงมากๆส่วนฮักเกซุนนั้นก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นฤดูกาลฮาเกซุนนะครับเกมนี้ก็เชื่อไวกิ้งนะ head to head ก็ดีกว่าด้วยครับเมื่อเทียบระหว่าง 2 ทีมเจอกันไวกิ้งก็ไม่น่ามีปัญหาครับกับเกมนี้ครับน่าจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะฮาเกซุนได้ครับ3-0 ครับคู่ต่อมาเป็น AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับซึ่งอัลนาเซอร์จะเปิดบ้านพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับถือว่าเป็นเกมที่อัลนาเซอร์นั้นเพิ่งชนะโยโกฮาม่ามารินอสมา 4-1 นะครับทีมจากญี่ปุ่นเหมือนกันส่วนทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่เกมที่แล้วเนี่ยเฉือนชนะอัลซาดไปได้ครับ3-2 ครับในการต่อเวลาพิเศษนะครับซึ่งเกมนี้ก็มองว่าทีมของคริสเตียโนโรนัลโดนั้นไม่ยากจะปล่อยผ่านง่ายๆครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะเอาชนะฟรอนตาเล่ได้ต้องบอกว่ามาตรฐานลีกของซาอุเดี๋ยวนี้ถือว่ายกระดับมากครับตั้งแต่มีนักเตะยุโรปเข้ามาค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียนะครับทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมากและเชื่อว่าเกมนี้ก็จะเป็นอีกเกมครับที่อัลนาเซอร์จะถล่มฟรอนตาเล่ได้ครับ3-1นะครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมลีกวันครับของอังกฤษครับแบล็กพูลจะเปิดบ้านพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับแบล็กพูลอันดับที่9ครับเบอร์มิงแฮมซิตี้นั้นเป็นจ่าฝูงของลีกวันครับก็เป็นว่าที่แชมป์ลีกวันประจำปีนี้แหละครับและได้ถึงแล้ว105 คะแนนครับสำหรับเบอร์มิงแฮมซิตี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเกมนี้แม้ว่าจะเป็นแชมป์แน่นอนแล้วแต่เชื่อว่าเบอร์มิงแฮมก็ต้องการทำสถิติต่อไปนะครับในการเจอแบล็กพูลก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ head to head ถือว่าเบอร์มิงแฮมก็ดีกว่าด้วยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เบอร์มิงแฮมน่าจะบุกมาเอาชนะแบล็กพูลได้ครับ2-0คู่ต่อมาก็เป็นลีกวันเหมือนกันเมนฟิลด์ทาวน์ครับจะเจอกับปีเตอร์โบโรนะครับเมนฟิลด์ทาวน์นั้นพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 19 ครับของตารางครับส่วนปีเตอร์โบโรอันดับที่ 17ครับอันดับใกล้เคียงกันมากส่วนผลงานในระยะหลังเนี่ยคือทางด้านเมนฟิลด์ทาวน์นั้นแพ้ 4 เสมอ 1 ครับจาก 5 เกมหลังสุดส่วนปีเตอร์โบโรนั้นชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 ครับ 3 เกมหลังสุดนี่เสมอหมดเลยนะครับด้วยสกอร์ 1-1 เกมนี้ก็ต้องมองว่าแม้ว่าปีเตอร์โบโรจะเป็นทีมเยือนครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้เป็นรองเมนฟิลด์ทาวน์แต่อย่างใดครับเกมนี้ก็น่าจะมาและอาจจะจบด้วยการเสมอกันอีกก็ได้นะครับคู่นี้เชื่อว่าน่าจะสกอร์ได้อยู่ที่ประมาณ1-1ครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งบาร์เซโลนาครับจะเล่นรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับเจอกับอินเตอร์มิลานครับบาร์ซ่านะผลงานดีครับเพิ่งคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์มานะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับต่อเวลาชนะเรอัลมาดริดได้3-2 ขณะที่อินเตอร์นั้น 3 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาแพ้หมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะกังวลเกี่ยวกับเกมนี้มากเกินไปหรือเปล่าครับเกมที่จะพบกับบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าแพ้ 3 เกมและยิงประตูไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ไม่ดีนะสำหรับอินเตอร์แล้วก็ตามคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็ตามครับในระดับยุโรปเนี่ยถือว่าสูสีนะครับบาร์ซ่าก็ไม่ได้เหนือกว่ามากนักนะครับเชื่อว่าเกมนี้บาร์ซ่าก็อาจจะใส่แนวรุกที่ค่อนข้างปราดเปรียวดุดันนะครับก็น่าจะบุกใส่อินเตอร์มิลานครับโดยอินเตอร์จะฝ่ายตั้งรับแล้วก็โต้กลับเชื่อว่าเกมนี้เต็มที่ครับแต่ด้านบาร์ซ่าก็คงได้แค่เฉือนชนะอินเตอร์มิลานครับ2-1ครับอินเตอร์จะสามารถที่จะสร้างความปั่นป่วนให้บาร์ซ่าได้ไม่น้อยครับบาร์ซ่าก็จะชนะได้ครับ2-1นี่คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ